ทาปากให้แม่นางสวยๆ สีแดง
ฉีดน้ำหอมอย่างหอม
สีโชคลาภใช่ไหมคะเนี่ยโอ้
ใช่ สีแห่งความสำเร็จ
สีแห่งความสำเร็จนะคะ น้ำหอมหอมกรุ่น หอมไกลด้วย ทั่วศาลเลยตอนนี้อ่ะ ปัดแก้มแล้วนะคะ ตอนนี้ อยากทราบว่า
2
จะเห็นเลขอะไรนะ ตอนนี้ปัดแก้มแล้วล่ะ ลูบลูบปัดปัด เฮ้ย เลข5 2
โอ้ยเลข5กับเลข2มันเลขเดียวกันเด้อ
ใช่เหรอ เฮ้ย คุณผู้ชมลองส่องดูสิ
2
เห็นเลขอะไรคะ ส่องสิคะ 2 5 2อ่ะ ส่องดู ส่องดู ว่าจะเจอเลขอะไร ส่อง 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 ส่องไปด้วยกันนะคะ คุณผู้ชม ก็แต่งหน้าทาปากให้แม่นางซิว ตอนนี้เราเห็นตัวเลขบางตัวขึ้นมาแล้วล่ะ โผล่มาให้เราเห็นบ้างแล้วล่ะนะคะ นี่ 5ชัดเจน 5ไหมคะ 2 หรือ 5 คะเนี่ย
หนูดูฝั่งนี้มันเป็น2เลยพี่น้ำตาลดูฝั่งนู้นเป็น 5 ใช่แต่อันเนี้ย7
เหรอ ก็เป็น 5 ใช่ใช่ ใช่
ชัดๆเลย
ชัด 5 7อ่ะ คุณผู้ชม ส่องนะคะ ก็คือ อีกฝั่งจะมองเห็น2 อีกฝั่งจะมองเห็น5 เพราะฉะนั้นคุณไปไม่ใช่นะคะ คุณผู้ชมก็ดูแล้วก็วิเคราะห์ดูว่าเป็นตัวไหนกัน
เห็นไหมหนูบอกแล้วสีแดงขึ้น นี่2บอกใหญ่เลย อันนี้เหมือน17เลยอะเนี่ยที่ชัดนะตอนเนี้ยถ้าพี่น้ำตาลดูฝั่งนู้นจะเห็นเป็น5 ใช่
เป็น 5 ใช่ใช่
หนูเห็นนี่ฝั่งนี้มันเป็น 2
เป็น 2 ใช่
2 7
2 กับ 7 ใช่ เราได้ตัวเลขกันมาแล้วนะคะ คุณผู้ชม สาธุ สาธุ สาธุ
ไล่จมูกให้ด้วย
ขอให้
งามค่ะ
แฟนช่องมีโชคมีลาภกันทุกคน งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2563 จากแม่นางซิวนะคะ แม่นางซิวสร้อย ให้ส่องกันให้มองกันชัดๆอีกครั้งหนึ่ง เป็นเลขอะไรอ่ะ 4เหรอ
ไม่ 2 นั่นแหละ
เหมือน4 นั่นน่ะ
นี่ นี่
ฝั่งนี้เป็น2ชัดเจนเลย 27
ไม่บางที
527นี่ 527สวยเนาะ จมูกก็โด่งโด่ง
งาม
แก้ม
ปะลำปะเหลือ
โอ้วันนี้แม่นางสวยมากเลย จ้างช่างมาจากนอกด้วยนะเนี่ย มาแต่งหน้าให้
น้ำหอมก็แบบ กลิ่นน้ำหอมแบบหอมมากๆเลย โอเค ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะคะ
โอเค
ขอให้เพื่อนๆโชคดีรวยๆทุกคนค่ะ
โชคดีรวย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 ปังปังทุกคนเลยนะคะ แม่นางซิวสร้อย ให้เลขมาแล้ว 27 527
นี่
57 เมื่อสักครู่นะคะ เราชม แม่นางซิวนะคะ แม่นางซิวที่รูปเห็นก็คือถ้าจะมอง นะคะ อีกด้านหนึ่งจะเป็น 5 57 มองอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น 27 นะคะ แต่น้ำตาลเนี่ยเห็นอยู่ 5 2 7 5 2 7 5 7 ก็ใกล้เคียงกัน ไม่ใช่ใกล้เคียงกันนะ คือเหมือนกันเลยนะคะ เหมือนกันกับธูปเสียงทาย 372 ไม่ได้ทิ้งระยะกันห่างเลย มาเหมือนกันทั้งหมด ฝากกดไลค์ กดแชร์ ติดตาม Subscribe ให้น้ำตาลบ้านนาด้วยนะคะ และก็ขอให้แฟนช่องน้ำตาลบ้านนา ทุกท่านโชคดี สำหรับวันนี้คลิปนี้คงต้องอำลาแฟนช่องแล้วล่ะ มีความสุขทุกท่าน สวัสดีค่ะ